ผู้ชายคนนี้ทำชีวิตพลิกเป็นมาดาม สามีสุพรรษา เนื่องภิรมย์ ผู้ก่อตั้งซิลเวอร์เลค เมื่อ 20 กว่าปีก่อนก็มีกลุ่มนางเอกที่เล่นหนังเข้าแก๊งกันบ่อยๆ ถือว่าเป็นขาประจำเข้าคู่กันจนชินตา มีอยู่ 3 คน คือเนาวรัตน์ ยุกตะนันท์ อำภาภูษิต และสุพรรษา เนื่องภิรมย์ โดยเรื่องที่โด่งดังที่สุดในตอนนั้นคือเรื่องสามใบเถา ปัจจุบันเธอผันตัวมาเป็นนักธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ โดยการทำโครงการไร่องุ่นอยู่ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี ชื่อว่าซิลเวอร์เลค ให้เป็นอาณาจักรทั้งผลิตและจำหน่ายองุ่นสด ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากองุ่น และล่าสุดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ประจำเมืองพัทยา นอกจากนั้นยังมีโครงการทำธุรกิจสปอร์ตคอมเพล็กซ์ร่วมกับภราดรศรีชาพันธ์อีกด้วย ทั้งนี้เธอยังได้วิวาห์กับสามีนักธุรกิจอย่างคุณสุรชัยตั้งใจตรง จนมีทายาทด้วยกัน1คน วันนี้จะพาทุกคนมายลชมหน้าสามีของเธอกันค่ะ และสำหรับอาณาจักรใหญ่ของซิลเวอร์เลคนั้น เริ่มจากคุณสุรชัยตั้งใจตรงและภรรยา คุณสุพรรษา เนื่องภิรมย์ เจ้าของไร่องุ่นได้มีโอกาสเดินทางไปอิตาลี และเที่ยวชมไร่องุ่นหลายแห่งด้วยความชอบดื่มไวน์ จึงคิดที่จะเพาะองุ่นในเมืองไทย ต่อมาเดินทางไปสหรัฐอเมริกาได้รู้จักกับคุณจอห์นและคุณแซนดี้อาน เจ้าของ winemaker ในนาปาวัลเล่ จึงเชิญทั้งคู่มาดูที่ดินที่ซื้อเก็บไว้นานแล้ว คุณจอห์นได้นำตัวอย่างดินไปวิเคราะห์พบว่าสามารถเพาะองุ่นได้ คุณสุรชัยจึงตัดสินใจทำไร่องุ่นในปี 2545 ส่วนที่มาของชื่อซิลเวอร์เลคมาจากตอนที่คุณสุรชัยยืนมองอ่างเก็บน้ำห้วยตู้ ซึ่งอยู่ติดกับไร่องุ่น เมื่อพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า มีแสงลงมาสะท้อนกับผิวน้ำของอ่างเก็บน้ำ และยิบระยับเป็นสีเงินแวววาวสวยงามมาก จึงได้เป็นที่มาของชื่อไร่ซิลเวอร์เลค ซึ่งหมายถึงทะเลสาบสีเงินนั่นเอง สำหรับสุพรรษา เนื่องภิรมย์ ที่เธอมีชื่อเล่นว่าสา เธอเข้าวงการตั้งแต่ปี 2521 ขณะยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนสตรีนนทบุรี โดยการชักนำของคุณนายแดงจิรวรรณกัมปนาทแสนยากร เพราะคุณพ่อของสุพรรษาเป็นตำรวจที่เป็นลูกน้องของสามีคุณนายแดงที่เป็นนายตำรวจใหญ่ในขณะนั้น โดยเธอได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกคือเรื่องรอยลิขิตคู่กับอำภาภูษิตประกบคู่สองพระเอก พอเจตแก่นเพชร และสุชาติคงเจริญ และเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่องที่2คือเรื่องเตือนใจและไผ่สีทอง โดยมักได้แสดงประกบคู่กับอำภาภูษิตอยู่เสมอ จนนักข่าวมักเรียกว่าเป็นนางเอกฝาแฝด สุพรรษาจุดรุ่งเรืองมีชื่อเสียงที่สุดของเธอคือในช่วงปีพุทธศักราช 2523 ที่มักแสดงร่วมกับอำภาภูษิตและเนาวรัตน์ ยุกตะนันท์ในบทสามพี่น้องในสามใบเถา อีกบทที่มีชื่อเสียงจนเป็นภาพจำของเธอ ก็คือเรื่องสาวเครือฟ้าเมื่อปี 2523 ด้วยวัย 20 ปลายๆ เธอก็เริ่มจะอิ่มตัวกับบทนางเอก หลังจากที่โลดแล่นมีชื่อเสียงอยู่ในวงการมา 10 กว่าปี เธอก็เริ่มรับงานน้อยลง เพราะไปแต่งงานมีครอบครัวกับสุรชัยตั้งใจตรง นักธุรกิจชาวชลบุรี และไปทำหน้าที่แม่บ้านเต็มตัวอยู่พักใหญ่ๆ และเริ่มมารับงานละครบ้างในบทแม่นางเอกหรือพระเอก ด้วยความที่หน้าตาสวยรูปร่างลักษณะดีมีสกุล เธอจึงมักจะได้รับบทแม่ในแบบผู้ดีมีฐานะ คุณหญิงคุณนาย บทแม่ผู้ยากจนข้นแค้นนั้นไม่มีให้ผ่านตา